มารีวิวการเดินทางแบบ Sky Boss ของสายการบินไทยเวียตเจ็ตกันค่ะ เวลาที่เราเช็คอินก็ไม่ต้องไปเข้าแถวยาวเหยียดนะคะ เขาจะมีช่องเคาน์เตอร์พิเศษให้กับเรา
แท็กติดกระเป๋าจะมีคำว่า priority ที่นั่งจะอยู่ด้านหน้าเข้าออกสะดวกมากค่ะ พื้นที่พักขา <laughs> เหมาะสำหรับสาวอวบอย่างเรา
ในเรื่องของความปลอดภัยเสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของเราจ้ะ
อีกหนึ่งสิ่งสำคัญเข็มขัดนิรภัย ตัวใหญ่แค่ไหนถึงจะคาดได้ โอ้โห ยืดได้เยอะมาก
เพื่อความสะดวกสบายของเราด้านบนมีช่องปรับลมแอร์ อันนี้ใช้วิธีการหมุนนะคะ ต้องการแสงสว่างเพิ่มเติมกดเปิดปิดเองได้ ปุ่มสีน้ำเงินเอาไว้เรียกน้องแอร์ค่ะ จะปรับพนักพิงก็แค่กดปุ่มแบบนี้แล้วดันไปเลยจ้ะ
อยู่แถวหน้าใครว่าไม่มีโต๊ะใช้งานเน่
ดึงออกมาแล้วก็กางออกได้เลยจ้ะ วิธีการเก็บก็แค่ทำย้อนกลับไปที่จุดเดิม ความ Sky Boss เมื่อเราขึ้นเครื่องมาแล้วน้องแอร์จะนำ Welcome Drink มาเสิร์ฟให้กับเรา ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งหากเดินทางด้วยตั๋ว Sky Boss จะมีน้องแอร์มานำเสนอเมนูอาหารให้เราค่ะ อันนี้เป็นบริการพิเศษที่เราไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะคะ อยากได้เมนูไหนก็จิ้มบอกน้องแอร์เขาไปค่ะ เที่ยวบินขาไปพี่มิเดินทางเช้ามากก็เลยขออเมริกาโน่แบบเจ้มจน พร้อมด้วยครัวซองฟูฟองอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ขากลับฟาดด้วยบะหมี่ไก่ย่างสมุนไพรและน้ำส้มยูสุพรีเมียมไปอีก ถึงแม้ว่าจะเป็นเที่ยวบินสั้นๆ กรุงเทพเชียงใหม่ แต่บอกเลยว่าประทับใจ ใครที่จะต้องเดินทางกับสายการบินไทยเวียตเจ็ตครั้งถัดไป ลองอัปเกรดตั๋วเป็นแบบ Sky Boss ดูนะคะ